Milk Nattchanee Hi สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่วงของ Nattchanee พาฟิตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปปั้นก้นที่พูดได้เลยว่าร้าวที่สุดตั้งแต่ทำมา ใครที่ออกกำลังกายตามคลิปของมิวเมื่อสองคลิปที่แล้ว แล้วบอกว่าคุณมิวคะร้าวมากมาเจอคลิปนี้ร้าวคูณสิบไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเสื่อโยคะนะคะ เสื่อโยคะมิวใช้ของ Nattchanee ฟิตเนสนะคะ เป็นเสื่อโยคะที่สั่งผลิตมาพิเศษคือหนาแล้วก็ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ลื่นแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวสำคัญของเรานะคะจะต้องมียางปั้นก้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Line แอด fit.summer ได้เลยนะคะ จะเป็นเซ็ตยางปั้นก้นมีทั้งหมด ห้า สี่ ห้า ระดับค่ะ ใน หนึ่ง เซตนะคะ คือเยี่ยมยอดมากๆค่ะ วันนี้มิวจะใช้ยางปั้นก้นระดับ Heavy ค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ไหว Heavy ก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้ได้เลยค่ะ ระดับ Medium นะคะ เห็นไหมคะ เซตนี้มันดีมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปปั้นก้นกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยท่าแรกกันค่ะ โดยเป็นท่า squat side นะคะ จัมป์นี้ค่ะ เก้า ซ้าย ชิด ขวา ชิด ซ้าย ชิด ขวา ชิดนะคะ ซึ่งระดับความสูงจะเป็นระดับเท่าเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ข้อสะโพกนะคะ พูดเลยว่าแค่ท่าแรก ก็คือเบิร์นแล้ว สู้ค่ะซิด ไปค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ พักนะคะ สิบ วินาทีค่ะ
Like that. Dámelo like this, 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 this. Dámelo like this. Take it back like that. Dámelo like this.
ต่อมานะคะ เราจะดันขาไปด้านหลังนี้ค่ะ kick back นะคะ ไปด้านหลังค่ะ หลังตรงนะคะ พยายามใช้ข้อสะโพกนะคะ ในการออกแรง
Just bounce.
จะร้าวๆ บอกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเหนื่อยกว่าคลิปก่อนๆนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มแรงต้านโดยใช้ยางปั้นก้นเข้ามานะคะ อีกนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ
Just back, back, back. Just bounce.
มาค่ะ ดันไปด้านหลังนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันหนักไปนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนยางปั้นก้นได้เลย
Dámelo like this.
ยิ่งหนักยิ่งเหนื่อยยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ออกแรงสะโพกมากขึ้นนั่นเองค่ะ อีกนิดเดียว
This, this.
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
Sigues aquí. Hace tiempo que ya me fui. Uh, de que me perdí. Que olvidaste, te descubrí.
มาค่ะ ถ้าต่อมานะคะ เราจะอ้าขาออกแบบนี้ ค่ะ
Que era forever.
พยายามโฟกัสด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ทำช้าๆนะคะ
Cumplir. Yo te
เท้าไม่ต้องชิดกันมากนะคะ ใช้ข้อสะโพกตรงนี้ในการออกแรงเนาะ
Forever. Esto era forever.
นิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนท่าค่ะ
Forever. Forever.
มาค่ะ ถึงท่าประจำของเรานะคะ เป็นท่าหมาฉี่นั่นเองค่ะ ไปลุยค่ะ ใครที่ออกตามนี้อยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่าท่านี้คือท่าประจำของช่อง เป็นท่าที่ ไม่ใช้ยางปั้นก้นก็ร้าวแล้ว ยิ่งใช้ยางปั้นก้นยิ่งร้าวเข้าไปอีกนะคะ พึบๆค่ะทุกคน ร้าวไม่ต่างกันค่ะ
Mi respuesta es siempre no.
ใช้ข้อสะโพกนะคะ ท่านี้คือรู้เลยว่าโดนก้นเต็มๆค่ะ
Fue mágico
อีกนิดเดียวค่ะ
mientras duró.
ห้า สี่
Decías que era forever
สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยน ข้างค่ะ
y no lo pudiste cumplir. Yo te quería forever, pero tú me dejaste ir. Esto era forever.
พยายามดึงขาขึ้นมาให้สูงๆเลยนะคะ มันจะยิ่งโดนสะโพกมากๆเลยค่ะ จะสั่นๆหน่อยนะคะ สู้ๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
Esto era forever.
ท่าต่อมานะคะ เราจะนอนลงไปแล้วก็ขึ้น หลังนะคะจะไม่แอนแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่แอนอย่างนี้นะ หลังชิดกับพื้นและดันตัวขึ้นนะคะ
Dámelo like this,
หลังชิดกับพื้นและ ดันขึ้น
take it back like that. Dámelo like this, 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 this. Dámelo like this.
ตอนนี้นะคะ
Like that. Dámelo like this.
ให้หลังชิดกับพื้นแล้วดันขึ้นมานะคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
That girl just bounce that booty. Get it just bounce. Get it just bounce, bounce. Get it just bounce.
มาค่ะ จะใช้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะอ้าขา หุบ อ้า หุบ อ้า หุบ จะร้าวตรงนี้มากเลยค่ะ
Get it just back, back, back. Get it just bounce.
เราจะใช้ข้อสะโพกนะคะทุกคน หลังไม่แอนนะ จะได้ไม่ปวดหลังนะคะ เดี๋ยวจะปวดหลังล่างนะ ใช้ข้อสะโพกอ้า อ้า หุบ อ้า หุบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
Back like that. Dámelo like this, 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 this. Dámelo like this. Take it back like that. Dámelo like this, this.
มาต่อนะคะ เราจะดันขาไปด้านหลังนะคะอันนี้เตะไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ใครอยากก้นเด้งๆนี่ท่านี้คือช่วยได้เต็มๆเลยค่ะ
That girl just bounce that booty. Get it just bounce.
ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ
Bounce, bounce.
หลังไม่งอนะคะ หลังตรง เราจะไม่ปวดหลังล่างนะคะ
Get it just bounce, bounce.
อีกนิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
Get it just bounce.
มาค่ะ ต่ออีกหนึ่งข้างนะคะ ดันขาไปด้านหลัง เตะฟึบขึ้นนิดหนึ่ง แขนไม่แอนแบบนี้นะคะ หัวไหล่กับมือนะคะ อยู่ประสานกันเนาะ แล้วดันไปด้านหลังอย่างนี้ค่ะ หลังตรง หลังไม่แอนแบบนี้นะคะ ไม่งั้นเราจะปวดหลังล่างทันทีนะคะ
Like this, take it back like that. Dámelo like this.
อีกนิดเดียวค่ะ สิบนาทีเองสู้ๆห้า
Aún sigues aquí.
สี่ สาม
Hace tiempo que ya me fui.
สอง หนึ่งค่ะ
Uh, de que me perdí. Que olvidaste, te descubrí. Decías que era forever
มาค่ะ
y no lo pudiste cumplir.
เริ่ม ขาขึ้น
Yo te quería forever Pero tú me dejaste.
หลังไม่มีช่องว่างนะคะทุกคนพยายามดัน ดันหน้าท้องนะคะให้ติดกับเสื่อโยคะเลย อ่ะแล้วเราใช้ข้อสะโพกดึงขึ้นมานะคะ ข้อสะโพกในการออกแรง โอเคขึ้นไหม อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ มาต่อที่ท่าหมาฉี่ของเราเหมือนเดิมค่ะ ท่าที่สุดของความร้าวราน สู้ๆทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะ นิดเดียว สิบนาทีแป๊บเดียวเอง
Uh, inténtalo. Mi respuesta es siempre no.
ข้อดีของยางปั้นก้นตัวนี้คือมันมีหลายระดับไง ถ้าเรารู้สึกว่ามันหนักไปก็เปลี่ยนระดับได้ โอ้ยร้าวมากที่สุด ที่สุดแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
Pero tú me dejaste ir. Esto era forever.
ไปค่ะ
Esto era forever.
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาค่ะ นิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนร้าวรานไหมคะบอกเลยค่ะว่าการที่เรามียางปั้นก้นนะคะช่วยเพิ่มแรงต้านแบบนี้รับรองค่ะว่าก้นยิ่งเด้งคูณสิบไปเลยค่ะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะคะทานอาหารให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายด้วยค่ะถ้าเราทานน้อยไม่พูดเลยค่ะว่าก้นไม่ขึ้นแน่นอนอยากเห็นผลไวนะคะทำตามคลิปนี้เลยค่ะสามคลิปรัวๆรับรองว่าร้าวแบบร้าวสุดๆและอย่าลืมเอาก้นมาอวดกันด้วยนะคะไปก่อนนะบ๊ายบายปีนี้เราจะเผ็ดไปด้วยกันเย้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  มั่ว